สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ที่เราแกะกรอบเงินออกแล้วไปทำสีมาใหม่ ที่ไปชุบมาใหม่ครับ วันนี้เราก็จะมาพับหลังให้ดูครับ ว่าขั้นตอนมีแบบไหนบ้างครับ อย่างแรกเราก็เอาแผ่นหลังมาวัดครับ วัดกับกรอบให้มันพอดีครับ ลองดูกดดูครับ ถ้าไม่พอดีก็ใช้ดัดนิดนึงครับ ให้พอดี แต่นี้พอดีแล้วครับ พอดีแล้วเราก็หาอะไรมาลองครับ เพื่อจะวางให้ วางแล้วก็หยอดเทียนครับ ผมจะใช้วิธีหยอดเทียนนะครับ การพับหลังมีหลายวิธีครับ ก็มีแบบหยอดเทียนแล้วก็ไม่ใส่เทียนครับ ผมจะทำแบบใส่เทียนครับ ผมคิดว่าทำแบบใส่เทียนมันถนอมกรอบครับ เวลาเราแกะออกหลายๆรอบเงี้ย กรอบมันจะไม่ค่อยพังครับ แล้วเราก็หยอดเทียนเข้าไปครับ เทียนเข้าไป ใช้ไฟลนนิดนึงครับ ให้เทียนไหลไปถึงด้านหน้ากรอบนะครับ จะได้เต็ม ก็รอสักพักครับ กดลงไปครับ ให้พลาสติกติดกับกรอบพระครับ รอสักพักครับ รอให้เทียนมันเซ็ตตัวนิดนึงครับ แล้วเราค่อยหยอดซ้ำเข้าไปครับ เพื่อไม่ให้เทียนไหลออกข้างนอกไปด้านหน้านะครับ พอเทียนเริ่มเซ็ตตัวเราก็หยอดซ้ำครับ ใส่เข้าไปเพิ่มครับให้เต็มครับ เต็ม แล้วก็รอให้เซ็ตตัวอีกรอบครับ ให้แห้งเลยครับ ให้เย็นให้แข็งตัวเลยครับ ตอนนี้ก็รอไปครับ ครับ ตอนนี้ก็มันก็เซ็ตตัวแล้วครับ แห้งครับ แข็งตัวแล้ว แล้วก็ใช้เหล็กตะไบขูดออกนะครับ ตะไบอันนี้ผมแต่งขึ้นมาเองครับ ใช้หินเจียเจียให้มันคมมันไม่มี แล้วก็เอาไปขัดกับผ้าขัดครับ ครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันแห้ง มันเซ็ตตัวแข็งแล้วนะครับ แต่มันยังไม่แข็งดีเท่าไหร่ ผมก็เลยเป่า พอเสร็จแล้วก็ เอาแผ่นหลังมาวัดอีกทีครับ ลองรูดดูครับว่าพอดีไหม ก็ แล้วผมก็จะ กด ใช้กดครับ เพื่อให้กรอบบานออก กดเทียนเข้าไปครับ ให้กรอบ ที่ผมกดมันบานออกครับ บานออกกดเข้าไปครับ ค่อยๆกดครับกดเข้ามา ไม่ต้องกดเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะ ยุบเกิน เสร็จแล้วก็ ใช้ เหล็กร่องครับ ทำเองเหมือนกันครับใช้ทองเหลืองทำแผ่นทองเหลืองครับ รูดเข้าไปครับ รูดออก รูดให้เป็นร่องครับ เพื่อจะได้เอาแผ่นหลังวางเข้าไปครับ ค่อยๆครับไม่ต้องรีบ รูดออกครับ ขูดเทียนออก ขูดเสร็จแล้วเราก็ เอาแผ่นหลัง มาดูครับว่ามัน แอนหรือเปล่ามันคดไหมอะไรเงี้ยครับ ก็วางเข้าไป เสร็จแล้วก็รูด รูดครับ รูดให้แผ่นหลังจมลงไปครับ มันก็จะจมลงไปเท่าที่เราขูดเทียนออกเมื่อกี้เนี่ยครับ เสร็จแล้วก็เหล็กร่อง ขูดนิดนึง ลนไฟนิดนึงครับ เพื่อให้เทียนติด กับแผ่นหลังครับ รูดเข้าไปครับ รูดรูด รูด เอาเหล็กรูดดูครับว่าเทียนติดกับ แผ่นหลังหรือเปล่าครับเวลาเราเคาะมันจะได้ไม่ดีดออกครับ แล้วเราก็กด ไอ้ตรงหัวตรงนี้มันบานออกนะครับผมก็เลย ดันกรอบเข้ามานิดนึงครับเพื่อไม่ให้มันห่าง จะได้พับหลังแล้วมันจะ ได้กรอบจะได้ถึงกับแผ่นหลังครับ มันจะมีเห็นไหมครับ กรอบมันจะโผล่ขึ้นมานิดนึง แล้วครับ ก็ ก้อนเหล็กครับแล้วก็ผ้า รอง ทีต่อไปเราก็จะมาเคาะกันนะครับ จัดท่าให้ดีครับ ให้เราเหมาะกับ ที่เราถนัดครับ นี่ก็จะเคาะไปเรื่อยๆครับ เคาะไล่ไปครับ เคาะไปเรื่อย ค่อยๆก่อนนะครับ ตอนแรกต้องค่อยๆครับ เพราะว่าบางทีเราเคาะไปแล้วเดี๋ยวแผ่นหลังมันเด้งหลุดออกครับ ไม่เด้งแล้วเราก็เคาะไล่ไปเรื่อยครับ ครับเคาะไปเรื่อยๆครับไล่เคาะไปเรื่อยๆครับจน เคาะจน ให้มันเนียนนะครับไม่คิดว่ามันสนิทแล้ว หามุมหาท่าที่เราถนัดนะครับ ก็ระวังค้อนโดนพลาสติกนะครับเดี๋ยวพลาสติกจะแตกได้ครับ มือต้องนิ่งนิดนึงครับ ตอนฝึกใหม่ๆก็ใช้นิ้วโป้งติจับตรงพลาสติกครับ บังไว้ครับ โดนนิ้วไม่เป็นไรครับ อย่าให้โดนกรอบพลาสติกครับไม่งั้นเดี๋ยวพลาสติกแตก อันนี้ก็ผม ก็ พอชำนาญแล้วครับ ก็เลยไม่ต้องบังครับ ครับ เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็ เรียบแล้วครับ สนิท ลงสนิทแล้ว เสร็จแล้วเราก็ขูดเทียนออกครับ ขูดที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆออกก่อนครับ เวลาจะเช็ดเราจะได้เช็ดง่ายๆนะครับ ก็ขูด เอาเล็บนี่นะครับขูดก็แบบ ขูดกับพลาสติกได้เลยนะ เพราะว่า มันจะไม่เป็นรอยครับ เล็บเราเนี่ยโดนพลาสติกไม่เป็นรอยครับ ขูดเข้าไป ขูดออกครับ ขูดให้เกลี้ยงเลยครับ ให้แบบชิ้นใหญ่ๆที่มันเป็นนาๆครับ ออกให้หมด บอกละเอียดเลยครับ ไม่ตัดต่อเลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาเช็ดเทียนออกนะครับ ผมจะใช้น้ำมันขาวนะครับ น้ำมันเบนซินขาว เพื่อนๆจะใช้ รอนสันก็ได้ครับ รอนสัน น้ำมันไฟแช็กรอนสัน หาซื้อได้ที่ร้านก่อสร้างครับ ร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้าง ผมก็จะแช่ไว้พักหนึ่ง แล้วก็ใช้แปรงสีฟันแบบแข็งนะครับ ขัดออกครับ แปรงแรงๆนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า พลาสติกจะเป็นรอยนะครับ กรอบจะเป็นรอยไม่ต้องกลัวแล้ว อันนี้เป็น กรอบทองนะครับ ผม พับหลังไว้แล้วนะครับ ก็เลยเอามาเช็ดพร้อมกันเลยครับ ขัดพร้อมกันเลยครับ จะได้ไม่ ต้องเทน้ำมันหลายรอบครับ ขัดแบบแรงๆครับ กดเข้าไปแล้ว แปรงเข้าไปครับตรงซอกหัวต้องแปรงเยอะๆหน่อยครับ บางทีเราแคะเทียนไม่ถึงครับ ขัดเข้าไปครับ ขัดแรงๆนะครับ ตรงร่องนี้ ออกยากหน่อยครับก้อนใหญ่แคะไม่ถึงครับ ก็ต้องขัดฝั่งหน่อย นี่ครับยังติดอยู่เลย แปรงออก โอเคครับ ใช้ผ้าสะอาดครับเช็ด ผมพูดติดๆขัดๆก็ขอโทษด้วยนะครับผม เพิ่งจะทำคลิปครับ ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ครับการพูดการอะไรก็ ขอโทษด้วยนะครับถ้า ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สนิทครับ เนียนๆครับ ประมาณนี้ครับ ครับ <coughs> ก็อย่าเพิ่งออกนะครับ ดูสององค์นี้ก่อนครับ ว่าพับเป็นยังไงบ้างครับ เช็ดครับ เช็ดดีๆ ให้ใสๆครับ นี่ครับ เป็นไงครับ เพื่อนๆพี่ๆครับ พอได้ไหมครับ พอใช้ได้ไหมครับ ยังไงก็ฝากติชมได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ